สวัสดีค่ะ นัดจังมาแล้วค่ะ ออกกะมา มา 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 มื้อนี้พากินซูชิเพิ่นเด้กะแดะ ตอนแรกว่าสิตำบักหุ่งกินกับอันซูชิ <laughs> บัดทีนี้ขี้คร้านแล้ว เปลี่ยนใจ ซูชิก็บ่ได้เฮ็ดเด้อค่ะมื้อนี้ลูกสาวบ่เฮ็ดให้กิน ซื้อเอา ซูชิ มาเด้อทุกคน กับมื้อนี้ง่ายๆจ้ะมื้อนี้ ซื้อจากร้านมาเลย ฮัมเบอร์เกอร์ เอาแบบมันสะดวกสบายนะ เพราะว่าบ่ได้เฮ็ด แล้วก็บวกกับขี้คร้านกับบ่มีเวลา เอาแบบน้ำโชยุเด้อพี่น้องกับวาซาบิใส่กัน ปกตินัดจังก็บ่ค่อยมักกินปานใดเดะซูชิ แต่ว่าบ่แม่นว่าบ่แซ่บเดะ มักอยู่แต่ว่าแบบจั่งใดล่ะ มักอาหารบ้านเราหลายกว่านะ แต่ว่าก็ต้องกินอะนะ มันจะมีปลามากุโระพร้อมเดะมื้อนี้ มากุโระเขาจะสับละเอียด บ้านเราก็มีเนาะเมืองไทย แต่ว่าญี่ปุ่นน่ะ มันจะสดเนาะ จิ้มนิดๆเด้อพี่น้องเอ้ย จริงๆแล้วบ่จิ้มก็ได้มันก็แซ่บคือเก่าล่ะ มากินนำกันจ้ะ พูดถึงมันก็แซ่บอยู่เดะเนื้อปลามันจะแบบ ปลามันจะแบบจั่งใดล่ะ ปลามากุโระมันจะแบบ เนื้อมันจะนุ่มเนาะ นุ่มๆ อันนี้ก็มากุโระคือกันจ้ะ ข้างในจะมีวาซาบิ เดี๋ยวให้เบิ่ง เขาจะ คนญี่ปุ่นเขาจะแบบ สำหรับผู้ใหญ่กินเขาจะใส่วาซาบิเนาะ ไว้ให้แล้ว อันนี้มากุโระที่แบบบ่ได้บดนะ เนื้อปลาก็จะแบบไม่เหมือนเนื้อปลาเนาะ มันจะแบบ มันจะเป็น ไม่มีกลิ่นเหม็นคาวแหม มาเด้อมาเด้อจิ้มโชยุ กับวาซาบิ ติดคอ ก็มี อิหยังก่อนล่ะ แฟนเพจหลายคนอะเนาะบอกว่านัทจัง คือหายไปโดนให้กับการกินเพิ่นว่า ขอบคุณนะคะนะที่ชอบติดตามเบิ่งนัทจัง อย่าซ่านัทจังเด้อแล้วแต่อารมณ์นัทจังเด้อ เพราะว่านัทจังยุ่งอีหลีค่ะมื้อมีเวลานัทจังก็สิกิน ชวนกินเนาะ ถ้าบ่มีเวลาก็ บ่ได้ลงคลิปอิหยังนะเพราะว่าเฮ็ดงานจ้ะ นัทจังยุ่งเฮ็ดงานตอนเนี้ย ตอนนี้ก็เข้ากะอยู่นะ ออกจากกะมาส่งเด็กน้อย 7:30 ตอนนี้ญี่ปุ่นมัน8:30เพิ่งจะได้กินข้าว กินข้าวแล้วก็สินอนนะพี่น้อง อันนี้ เนื้อปลา ปลานิล ปลานิลแม่น ปลานิลภาษาญี่ปุ่นเขาเอิ้น ไทย ประเทศไทยเนาะ ปลานิลภาษาญี่ปุ่นเอิ้นไทย มามามากินนำกันจ้ะ กินส่ำนั้นก็ส่ำนี้ก็อิ่มแล้ว เพราะส่วนมากซูชิเขาจะใส่ข้าว <laughs> ส่วนมากนัทจังจะกินข้าวบ่ค่อยเก่ง อ้าวมาโกโรมาอีกแล้วชิ้นที่สอง กินตามเรียงแถว เรียงแถวหน้ากระดาน ยืมมีจังก็ยืดจังมาก ซื้อมาจากอิหยังวะ ดิสนีย์แลนด์เนาะ น่ารักดีนะเนี่ย มันเป็นแมว <laughs> มักมัน โอเค มาต่อ ไข่ปลา อันไข่ปลานี่จำได้บ่เดี๋ยวขอเติมโชยุกันนะโชยุมันเหลือหน่อย ไข่ปลาอันนี้น่ะ นัดจังเคยพาไป จับอยู่นะบ่แม่นไปจับไปเที่ยวหมู่บ้านน่ะ หมู่บ้าน ซาเกะ นี่แหละค่ะไข่ของปลาตัวนั้นล่ะ เขาเอิ้นซาเกะ เนาะ บ่แม่นสาเกเด้ซาเกะซาเกะแซลมอน ตัวเมียเขาจะเอาไข่มันมา เอ้ยตัวเมียเขาจะ เวลาเขาไปจับน่ะ ตามที่คลิปนั่นแหละเขาจะเอาแบ่งแยก จากตัวผู้ค่ะตัวผู้เขาจะตีหัวมันเลย <laughs> น่าสงสารเนาะ เขาจะตีหัว ตัวผู้น่ะจะกินเนื้อแซ่บ แล้วก็ตัวแม่น่ะเขาจะกินไข่ อิกุระอะนะ ขิงดอง ขิงดองญี่ปุ่นเอามองไม่เห็นนั่นเนี่ย ขิงดองญี่ปุ่นนะพี่น้องอะแบบ เอาละบ่แนะนำแล้วบัดนี้สาวมันอย่างเดียวเลยบัดนี้อะ แซลมอนแล้วบัดนี้ ส่วนอันนี้จะเป็นปลาไหล ปลาไหล ปกตินัดจังบ่ค่อยมักกินปลาไหลนะ บ่แม่นปลาไหลไทยนะ เคยกินแต่เป็นเด็กน้อยเนาะ ตอนที่กินปลาไหล จำได้ตอนนั้นประมาณ7 ปีหรือเท่าใดเนี่ยจำบ่ได้ผู้เฒ่าอยู่บ้านน่ะเพิ่นเอาปลาไหลจับมาแล้วมาต้มเป็ดแหม นัดจังกินน่ะมันเลิศกันเดาไหลเนาะก็เลยเกลียดปลาไหลมาจากตอนนั้นเลย แต่ว่ามาอยู่ญี่ปุ่นตอนแรกนะ คือว่าเจ้าของบ้านนอกเนาะ ไอ้ปลาไหลญี่ปุ่นนี่บ่ฮู้นะตอนแรกนะว่าเป็นปลาไหล ปลานี่มันแซ่บนิ่มดีนุ่มนุ่มดีนะเนื้อนุ่มดีแล้วก็ บ่ดิบคิดว่า กินไป ผัวบอกว่ามันเป็นปลาไหล ปลาไหลภาษาญี่ปุ่นเขาฮ้องว่าอุนากิเนาะ โอ้ มันก็บ่เหมือนกับปลาไหลบ้านเฮาเดะ หอยโดนแล้วเดี๋ยวสิรำคาญกินเด้อบัดนี้เด้อ ปลาไหลทะเล เนาะ อันนี้จะเป็น จำบ่ได้ ลืมชื่อมัน ผัวบอกอยู่มื้อนั้นจำบ่ได้ ไอ้ตรงนี้มันจะเป็นปลาที่มันมีแบบตาเดียวไหม อยู่ในทะเลน่ะจำบ่ได้นะ แต่ว่าตรงนี้มันจะเป็นครีบหางน่ะ หางปลา อันนี้แซ่บที่สุดเด้อพี่น้องเอ้ย รสชาติจืดๆ มันๆ มันอีหลี มันคัก เดี๋ยวจำชื่อได้สิมาบอกดอก แซ่บ เหลือ สุดท้ายแล้ว กุ้ง ป๊าด ข้อยสิกินอันนี้ได้บ่บัดทีนี้ ข้อยคืออิ่มแล้วบัดนี้ เพราะว่าซูชิยอมรับจริงๆ เด้อ นัดจังน่ะ สู้บ่ไหวอีหลี เพราะหยัง มันเป็นข้าวหลาย นัดจังกินข้าว บ่ค่อยมักกินข้าวแหม เวลาไปกินร้านซูชิ ผัวด่าตลอดเลยว่า ปกติเขาจะกินเป็นจานๆ น่ะ ผัวกินได้ 30 จาน ส่วนนัดจังน่ะ กินได้ประมาณ อย่างเก่งนะ เจ็ดจาน <laughs> มันก็อิ่มแล้วแหมพี่น้อง มันข้าวหลายเนาะ ซูชิ มา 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 สุดท้ายละ กุ้ง ติดคอ บ่แม่นสุดท้ายเด้ อันนี้ไข่ ไข่ม้วน ไข่ม้วน อันนี้เด็กน้อยมัก โอเค กินหมดแล้ว แต่บ่รู้ว่าอันนี้สิกินเบิดบ่ <laughs> แต่ว่าก็สิกินให้เบิ่ง ซื้อมาจากร้านนี่แหละจ้ะ แพ็คหนึ่งก็จะประมาณ398 เยน เขาเอิ้นหยังก็แฮมเบอร์เกอร์ เห็นบ่ โอเค มากินนำนัดจังเด้อ อันนี้เก็บออกก่อนเนาะ ส่วนมากคนญี่ปุ่นเขาจะเฮ็ดข้าวน่ะ ชอบตรงนี้แหละค่ะ เขาจะใส่งาดำนำเนาะ งาดำ จะมีงาดำใส่ มากินนำนัดจังบัดเนี่ย นัดจังพากิน เสียงฟันกระทบกัน ปกตินัดจังบ่ค่อยซื้ออาหารโอเบนโตมากินเด้อจ้ะ ส่วนมากสิเฮ็ดเอา แต่ว่าคันบ่มีเวลาก็โอเบนโตนี่แหละ แซ่บ แซ่บไปอีกแบบหนึ่ง ข้าวญี่ปุ่นเนาะ กินผักนำ ปีใหม่พากันกลับบ้านก็ขับรถระมัดระวังแหน่เด้อจ้า เป็นห่วงซุคนนะคะ เอิ้นว่าหยังอะ ไปสะดวกมาสะดวก ทั้งขาไปและกลับเนาะ ม่วนๆ ซุคนเนาะจ้ะเนาะ นัดจังอิจฉาเด้ แฟนๆ เพื่อนๆ ทางเมืองไทย ได้กลับบ้านเที่ยวปีใหม่ ส่วนนัดจังน่ะ ตั้งแต่มาอยู่ญี่ปุ่น 10 กว่าปี บ่เคยได้กลับบ้านไปเล่นปีใหม่จักเทื่อ เพราะว่าหน้าเทศกาลนี่บ่ได้กลับเลยจ้ะ ก็เอาเป็นว่า ม่วนๆปีใหม่เนาะจ้ะเนาะม่วนเพื่อนัดจังนำแหน่เด้อนัดจัง รอชม ทุกคนน่ะเนาะม่วนปีใหม่ กินบ่ไหวแล้วพี่น้องเอ้ยมันหลายโพด มีแต่ข้าวล้วนๆอันนี้ก็เสียดายอยู่แต่ว่าบ่ถิ้มเดะเก็บไว้กินคือเก่า มื้อนี้นัดจังก็อิ่มแล้วก็ ขอ ลาไปบรรทมก่อนเนาะเพราะว่ามื้ออีก2คืนนะจะต้องเข้ากะอีก นัดจังจริงๆแล้วง่วงมากเลยเบิ่งตาเนี่ยแต่ก็ คิดฮอดแฟนๆทุกคนน่ะเนาะถามหานัดจังหายไปไหนจั่งซี้เนาะมีเวลาก็สิลงคลิปบ่อยๆเรื่อยๆนะคะขอบคุณหลายๆนะคะที่ติดตามนัดจังให้ นัดจังสิพา แซ่บแล้วก็ พาเข้าสวนมักอีหลีก็คือเข้าสวนเนาะ มื้อนี้ก็ คือว่าล่ะเข้าสวนก็เข้าบ่ได้แล้วบางเวลาก็ อาจจะมีคลิปมาคุยเล่นทักทายกันบ่อยๆขึ้นเนาะ เพราะว่า หายไปโดนก็ย้านคนคิดฮอดหลายโอเคมื้อนี้ก็ ลาไปกับ พ้อกันคลิปหน้าเนาะสวัสดีค่ะนอนหลับฝันดี บ่แม่น <laughs> นัดจังเด้สินอนหลับฝันดีเพราะว่าสิไปอาบน้ำนอนแล้วเข้ากะ บ๊ายบาย